ลองหลับตาแล้วฟังเสียงนี้ให้ชัด คุณเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมบางคนเหมือนโชคเข้าข้างเสมอ ได้งานที่อยากได้ เจอคู่ชีวิตที่ใช่ มีเงินทองไหลมาเทมา ทั้งที่ไม่ได้ดูเก่งกว่าคุณเลย แต่คุณกลับต้องเหนื่อย พยายามแทบตาย เหมือนยิ่งวิ่งก็ยิ่งไกลออกไป ความจริงแล้ว มันไม่ใช่โชค ไม่ใช่ฟ้ากำหนด แต่มันคือสิ่งที่อยู่ในใจคุณเอง เนวิล ก็อดดาร์ดพูดไว้ชัดเจนว่า สิ่งที่คุณยอมรับในใจ คือสิ่งที่ชีวิตภายนอกต้องสะท้อนกลับมาให้คุณ ลองคิดดูสิครับ ถ้าในใจคุณเต็มไปด้วยความกลัว ความไม่มั่นใจ ความเชื่อว่าฉันไม่คู่ควร คุณคิดว่าชีวิตภายนอกจะเป็นยังไง มันก็ต้องสะท้อนภาพนั้นกลับมา เหมือนกระจกเงา ไม่มีผิดเพี้ยน ผมอยากให้คุณนึกภาพตาม ตอนนี้คุณยืนอยู่หน้ากระจก แล้วคุณทำหน้าบึ้งใส่มัน คุณคาดหวังจริงเหรอว่า ภาพในกระจกจะยิ้มกลับมาก่อน ไม่มีทางใช่ไหมครับ เพราะภาพที่สะท้อนออกมา มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณแสดงออกไปข้างในก่อนเสมอ นี่แหละครับ คือกฎง่ายๆของจักรวาล ที่เนวิล ก็อดดาร์ดย้ำมาตลอด และมันก็สอดคล้องกับ nlp และจิตใต้สำนึกที่ผมสอนมาตลอด สามสิบ ปี คุณไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา แต่คุณคือผู้สร้างมัน บางคนถามผมว่า Coachwanchai ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ทำไมผมจินตนาการแล้ว แต่สิ่งที่ต้องการยังไม่มาคำตอบคือ คุณยังจินตนาการจากความขาด ไม่ใช่ความเป็นเจ้าของ คุณยังเห็นภาพตัวเองอยากมีเงิน ไม่ใช่ฉันมีเงินแล้ว คุณยังพูดว่าขอให้ฉันเจอคนที่รักจริง ไม่ใช่ฉันกำลังมีความรักที่สวยงามแล้ว ความต่างเล็กๆ แค่นี้ เปลี่ยนผลลัพธ์ทั้งชีวิต เนวิลเรียกสิ่งนี้ว่า living from the end การใช้ชีวิตจากปลายทาง เหมือนคุณไปถึงแล้ว ไม่ใช่การวิ่งตาม แต่เป็นการเริ่มต้นด้วยความรู้สึกว่า ฉันมีแล้ว คืนนี้ ก่อนคุณนอน ผมอยากให้คุณลองทดสอบเลย ปิดไฟ หลับตา และนอนนิ่ง ๆ เหมือนกำลังจะหลับ จากนั้นนึกภาพชัด ๆ ว่า คุณตื่นมาในบ้านที่คุณใฝ่ฝัน มีคนรักนอนอยู่ข้างๆ หรือคุณกำลังเปิดบัญชีดูยอดเงินที่มากกว่าที่เคยเห็นตลอดชีวิต ให้คุณรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้ว คุณรู้ไหมครับว่าทำไมช่วงก่อนนอนถึงสำคัญ เพราะตอนนั้นคือช่วงที่จิตสำนึกของคุณค่อยๆ หลบไป แล้วประตูของจิตใต้สำนึกเปิดกว้างที่สุด nlp เรียกสภาวะนี้ว่า state akin to sleep หรือ SATS นี่คือเครื่องมือที่เนวิล ก็อดดาร์ดใช้สร้างปาฏิหาริย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมอยากให้คุณฟังตรงนี้ให้ดีนะ ไม่ต้องถามว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพราะทันทีที่คุณยอมรับในใจ มันได้เริ่มทำงานแล้ว จักรวาลไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันจะหาวิธีที่เร็วที่สุด ง่ายที่สุด และบางครั้งคาดไม่ถึงที่สุด เพื่อนำสิ่งที่คุณยอมรับในใจมาให้คุณ และนี่คือความจริงที่ไม่มีใครบอกคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยล้ากับการพยายามพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป เพราะพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่มันอยู่ในใจคุณ
คุณเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าพลังของจิตใต้สำนึกมันยิ่งใหญ่แค่ไหน
แต่นี่คือเพียงแค่จุดเริ่มต้น เพราะถ้าคุณอยากใช้มันได้จริง คุณต้องเข้าใจกุญแจสำคัญ สาม ดอกที่เนวิล ก็อดดาร์ดพูดไว้ตลอดชีวิตของเขา กุญแจดอกแรกคือ living from the end การอยู่จากปลายทาง นี่คือหัวใจของการเสกชีวิตใหม่ ไม่ใช่การยืนอยู่ตรงนี้แล้วหวังว่าสักวันจะไปถึง แต่คือการก้าวเข้าไปในความรู้สึกเหมือนคุณไปถึงแล้วนะตอนนี้ สมมุติว่าคุณอยากมีรายได้เดือนละหนึ่งแสน ถ้าคุณยังพูดว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้ หรือฉันอยากได้เงินเพิ่ม คุณกำลังสร้างความจริงแบบการขาดอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาอยู่ในความรู้สึกว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตแบบที่มีรายได้เดือนละหนึ่งแสนอยู่แล้ว จักรวาลจะหาทางส่งสิ่งนั้นเข้ามาให้คุณ กุญแจดอกที่ สอง คือ imagination จินตนาการ คุณเคยได้ยินไหมครับว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ คำพูดนี้ไม่ใช่แค่สวยหรู แต่มันคือความจริงที่เปลี่ยนโลกได้ เนวิลสอนว่าจินตนาการของคุณคือความจริงที่ยังไม่เปิดเผย ถ้าคุณสามารถจินตนาการพร้อมกับรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว ภาพนั้นจะฝังลงในจิตใต้สำนึก และเมื่อมันถูกฝังแล้ว โลกภายนอกไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องสะท้อนมันกลับมา กุญแจดอกที่ สาม คือ I am ฉันคือผู้สร้าง คุณรู้ไหมครับว่าคำว่าฉันคือ มีพลังมหาศาลที่สุดในจักรวาล เพราะทุกอย่างที่ตามหลังคำว่าฉันคือ คือสิ่งที่คุณกำลังเสกเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณพูดว่า ฉันคือคนไม่มีค่า หรือฉันคือคนล้มเหลว จิตใต้สำนึกจะจดจำและทำให้มันกลายเป็นความจริง แต่ถ้าคุณพูดว่า ฉันคือความมั่งคั่ง ฉันคือความรัก ฉันคือความสำเร็จ โลกทั้งใบจะต้องหันมาสนับสนุนคำนั้น แล้วบางคนถามผมว่า โค้ช ถ้าผมพูดแล้ว แต่ชีวิตจริงยังไม่เห็นเปลี่ยนเลย ผมควรทำยังไง คำตอบคือ คุณต้องเลิกวัดผลด้วยสายตาและหู แล้วเริ่มวัดผลด้วยความรู้สึกข้างใน เพราะชีวิตภายนอกคือผลสะท้อนมันมาทีหลังเสมอ คุณไม่สามารถเอาผลสะท้อนมาบังคับกระจกให้เปลี่ยนได้ แต่คุณต้องเปลี่ยนตัวคุณที่ยืนอยู่หน้ากระจก ลองนึกภาพนี้นะครับ คุณยืนอยู่ริมทะเล สาดหินลงไปในน้ำ วงคลื่นเล็กๆ เริ่มกระจายออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ จิตใต้สำนึกก็เหมือนการโยนหินครั้งนั้น ส่วนชีวิตจริงคือวงคลื่นที่ค่อยๆ ขยายออกมา คุณจะไม่เห็นผลทันที แต่มันจะกระจายจนถึงฝั่งในที่สุด และนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกเสมอว่า อย่าประเมินค่าความรู้สึกเล็กๆ ตอนที่คุณหลับตาจินตนาการต่ำเกินไป เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของพลังงานมหาศาลที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในจักรวาล คืนนี้ผมอยากให้คุณทดลองอีกขั้น ไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่ให้เล่นเป็นบทบาทเลย ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มั่งคั่ง ให้ลองทำสิ่งเล็กๆ เหมือนคุณรวยแล้ว เช่น ตอนตื่นขึ้นมา พูดกับตัวเองว่า ฉันมีเงินใช้เหลือเฟือ ขอบคุณจักรวาล หรือเดินไปซื้อกาแฟแล้วพูดในใจว่า นี่คือสิ่งที่เจ้าของธุรกิจใหญ่ ๆ ดื่มก่อนเริ่มต้นวันของเขา มันอาจฟังดูเล็กน้อย แต่การกระทำเล็กๆ เหล่านี้ จะทำให้จิตใต้สำนึกเชื่อว่า คุณคือคนนั้นจริง ๆ และเมื่อจิตใต้สำนึกเชื่อแล้ว โลกภายนอกจะหาวิธีที่เหลือมาให้เอง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆ หรือเงินที่หลั่งไหลเข้ามาโดยไม่คาดคิด ตอนนี้คุณได้เข้าใจกุญแจสำคัญทั้ง สาม แล้ว แต่ถ้าคุณอยากให้ชีวิตเปลี่ยนจริง ๆ คุณต้องลงมือฝึก ไม่ใช่แค่ฟังหรือรู้ เพราะจิตใต้สำนึกจะจดจำจากประสบการณ์ซ้ำๆ มากกว่าความรู้เพียงครั้งเดียว คืนนี้ผมอยากให้คุณเริ่มเลย ฝึกง่ายๆที่ Neville Goddard เรียกว่า SATS State Akin to Sleep ก่อนนอนให้นอนนิ่ง ๆ หลับตา แล้วเลือกหนึ่งสิ่งที่คุณอยากได้จริง ๆ สมมุติว่าคุณอยากมีรายได้ที่มากขึ้น ให้นึกภาพคุณกำลังถือสมุดบัญชีธนาคาร เปิดดูยอดเงินที่สูงกว่าที่คุณเคยมี รู้สึกถึงความสุข ความโล่งใจ เหมือนมันเกิดขึ้นจริง อย่าห่วงว่าพรุ่งนี้มันจะมาไหม แค่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึก แล้วหลับไปพร้อมรอยยิ้ม คุณรู้ไหมครับว่าทำไมวิธีนี้ทรงพลัง เพราะช่วงที่คุณกำลังเคลิ้มหลับ คือเวลาที่ประตูของจิตใต้สำนึกเปิดกว้างที่สุด คำพูดหรือภาพใดก็ตามที่คุณใส่เข้าไปตอนนั้น จะถูกฝังลึก และกลายเป็นแม่พิมพ์ของความจริงใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ อย่าประเมินค่าการฝึกนี้ต่ำเกินไป เนวิล ก็อดดาร์ดใช้วิธีนี้สอนคนมานับไม่ถ้วน และหลายคนก็ได้ผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมาย บางคนได้เงินก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนเจอคู่ชีวิตในเวลาไม่นาน บางคนเปลี่ยนเส้นทางอาชีพทั้งชีวิตในชั่วข้ามคืน ผมอยากให้คุณลองคิดดูว่า ถ้าแค่ สามสิบ วันจากนี้ คุณตั้งใจฝึกจินตนาการก่อนนอนทุกคืน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปขนาดไหน คุณจะไม่ใช่แค่คนที่หวังลมๆแล้งๆอีกต่อไป แต่คุณจะกลายเป็นผู้สร้างที่แท้จริง ผู้ที่เข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอก คือสิ่งที่คุณยอมรับข้างใน และผมอยากบอกคุณตรงนี้ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อม เพราะความพร้อมไม่เคยมาจากภายนอก ความพร้อมมาจากการตัดสินใจเดี๋ยวนี้ ว่าคุณคู่ควร คุณเลือก และคุณยอมรับแล้ว ลองพูดกับตัวเองเบาๆ ตอนนี้เลยว่า ฉันคือผู้สร้างชีวิตของฉัน รู้สึกถึงพลังที่วิ่งผ่านหัวใจของคุณ แล้วปล่อยให้มันขยายออกไปทั่วทั้งร่างกาย นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง อย่าลืมนะครับ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณอยากได้ แต่มันตอบสนองต่อสิ่งที่คุณยอมรับว่าเป็นจริงแล้ว ถ้าคุณยอมรับว่าคุณคือความมั่งคั่ง ความรัก ความสำเร็จ โลกทั้งใบก็ต้องจัดเรียงให้ตรงกับสิ่งนั้น และนี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ในวันนี้ คุณไม่ได้ฟังคลิปนี้โดยบังเอิญ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอกับคำสอนของเนวิล ก็อดดาร์ด มันคือการนัดหมายของจิตใต้สำนึกคุณเอง ที่พาคุณมาถึงตรงนี้ เพื่อเตือนคุณว่า คุณคือผู้สร้าง ไม่ใช่เหยื่อ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีคุณค่า อย่ากักเก็บไว้คนเดียว เพราะพลังของการแบ่งปันก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้การฝึกฝน ขอให้คุณช่วยแชร์คลิปนี้ออกไป บอกกับจักรวาลว่าฉันพร้อมแล้ว และให้คนรอบตัวคุณได้รับพลังนี้ด้วย เพราะเมื่อคุณแชร์ คุณไม่ได้แค่ส่งต่อคลิป แต่คุณกำลังส่งต่อความหวัง ความเชื่อ และแรงบันดาลใจ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตใครอีกหลายคน เหมือนที่กำลังเปลี่ยนชีวิตคุณในตอนนี้ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ที่คุณเสียสละเวลามาฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเราจะได้พบกันอีกครั้งในคลิปหน้า ที่จะพาคุณเปิดมุมมองใหม่ๆ และค้นพบพลังในตัวคุณให้ลึกยิ่งขึ้น อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนที่คุณรัก และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดพลังบวกครั้งต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ